สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เราจะพาท่านมาชมลักษณะ การดูแลทุเรียนพันธุ์ยาวลิ้นจี่ต้นนี้นะครับ จะบอกให้ ทราบที่มาที่ไปของทุเรียนต้นนี้นะครับในช่วงที่เป็นฤดูฝนนั้น ตอนที่ฝนตกชุกชุกชุกตลอดนั้นมันทำให้ใบเก่าทุเรียนต้นนี้ร่วงออกไปเยอะเลย แล้วก็เป็นจังหวะที่กำลังแตกยอดอ่อนออกมา มาถึงวันนี้นะครับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นว่าเราแก้ไขปัญหาตัวนี้ยังไงในช่วงที่ใบแก่ร่วงนั้นเราใช้จุลินทรีย์ผงตัวนี้นะครับอ่ามาดูใกล้ๆนะครับ เราใช้จุลินทรีย์ผงตัวนี้ในการหว่านทางดินซึ่งจุลินทรีย์ผงตัวนี้มีอองค์ประกอบของเชื้อดีๆหลายๆอย่างนะครับวิธีการของเราก็คือเราก็จะใช้จุลินทรีย์ผงตัวนี้นะครับอันดับแรกเราหว่านไปที่ โคนต้นก่อนนะครับเมื่อเราหว่านที่โคนต้นเสร็จแล้วจากนั้นเราก็หว่านให้ทั่วๆไปเลยครับแบบนี้นะครับ เราก็หว่านการหว่านจุลินทรีย์ผงนี้ประโยชน์ของมันก็คือช่วยในการที่จะ บำรุงรากดูแลรากและกระตุ้นให้รากฝอยนั้น เกิดขึ้นมาใหม่และเป็นจังหวะที่ ยอดอ่อนนั้นก็กำลังต้องการอาหารนี่ครับวิธีการใช้ เราใช้อยู่สองอย่างนะครับอันที่สองตามมาก็คือเราใช้ น้ำหมักตัวนี้นะครับเป็นน้ำหมักที่เราทำเองผลิตเองเป็นน้ำหมักที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารต่างๆเราก็ใช้ใส่บัวรดน้ำนะครับอัตราใช้ก็ ร้อยสองร้อยต้นใหญ่ๆขนาดนี้นะครับเราใช้ประมาณ สองถึงสามร้อย ซีซี และก็เป็นช่วงที่ใบแก่อย่างนี้แล้วเราสามารถใช้อัตรา สองถึงสามร้อย ซีซีต่อน้ำอ่ายี่สิบ ลิตรเราก็ทำการพ่นเลยอ่ามาดูใกล้ๆครับทีนี้ พัฒนาการหลังจากที่เรา ดำเนินการวินิจฉัยอาการวินิจฉัยเสร็จแล้วเราฟันธงได้เลยว่าสาเหตุที่ ใบแก่นั้นมันร่วงเป็นเพราะว่าระบบรากฝอยนั้นอ่อนแอ เราจึงรักษาให้ถูกทางก็โดยการที่เรามุ่งที่จะกระตุ้นให้เกิดรากฝอยขึ้นมาใหม่เมื่อรากฝอยของเขาถูกได้รับการดูแลได้รับการเทคแคร์ดูแลแล้วรากฝอยก็จะเริ่มทำงานต่อแล้วก็เกิดการดูดอาหารขึ้นมาบำรุงใบ จากวันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ครับมาดูใบรุ่นน้องที่เพสลาดนั้นก็พอได้รับแสงแดดนะครับช่วงนี้แสงแดดกำลัง มีจำนวนชั่วโมง ต่อวันนั้นมากขึ้นจึงทำให้ ใบรุ่นน้องรุ่นนี้ใบหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้านี้สร้างอาหารและก็ ปรุงอาหารส่งไปบำรุง ทีนี้ท่านมองดูภาพไกลๆว่าในภาพรวมเราก็จะเห็นว่าต้นนั้น เริ่มมีใบหนาขึ้นหนาขึ้น ประกอบกับช่วงนี้นะครับถ้าหากว่าเราได้รับแสงแดดต่อวันมากขึ้นใบพวกนี้ก็จะค่อยๆ พัฒนาขึ้นเขียวเป็นมันวาวเลยทีเดียวพันธุ์ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ เรียกว่าพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะครับเป็นพันธุ์ที่โด่งดังอ่า อ่าอีกหนึ่งพันราคาค่อนข้างที่จะแพง <laughs> แต่ว่าก็ไม่เคยกินนะครับเราก็อายุก็จะสี่ปีในเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดนี้ครบสี่ปีนะครับตอนนี้ก็สูงอ่ามันติดกับป่ายางครับเพราะฉะนั้นการได้แดดในภาคบ่ายนั้นภาคบ่ายนั้นเราจะไม่ได้แสงแดดเลยแต่ว่าในช่วงเช้าแบบนี้เราได้แดดมาจนกระทั่งถึงตอนเที่ยงถึงตอนบ่าย พอบ่ายสองนั้นเราจะไม่ได้แดดเลยการเจริญเติบโตก็ค่อนข้างที่จะ เดินเวียนด้วยครับ การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างที่จะไม่เต็มร้อยนะครับแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะเจริญเติบโตไป อ่า ถ้าหากว่าเข้าสู่ปีหน้าหรืออีกสองปีข้างหน้านะครับมีดอกเราก็คงจะได้เชยชมนะครับว่าได้กินแหละว่ามันจะเป็นยังไงรสชาติที่ว่าทุเรียนของเขานั้น อ่าค่อนข้างที่จะราคาแพงอ่าส่วนอีกต้นน้องอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ อายุก็เท่ากัน แต่ว่าต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับในช่วงนั้นใบลุใบเก่าร่วงเยอะเลยเหมือนกับต้นนั้นเลยแต่ว่าต้นนั้นร่วงก่อนแก่ก่อนต้นนี้ร่วงภายหลังใบก็เริ่มเป็นเพสลาดทีหลังเพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบใส่กันแล้วให้เข้าใจนะครับว่าสองต้นนี้พัฒนาการไม่พร้อมกันเราไม่ต้องใจร้อนนะครับเราก็บำรุงไปเรื่อยๆ ท่านจะใช้ปัจจัยใดมาบำรุงก็ได้ เมื่อระยะใบของเขา ได้อายุเพิ่มมากขึ้นก็คงจะเขียวอ่ะมาดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งครับ จุดเด่นของ พันยาวลิ้นจี่เนี่ยดูนะครับใบเขาจะยาวใหญ่นะครับดู ใบจะยาวใหญ่ดูใบนี้ก็ได้ครับตรงนี้มาดูตรงนี้นี่เห็นไหมครับ ใบจะยาว <laughs> ใบจะใหญ่โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ อัปเดตให้ท่านดูเป็นระยะระยะนะครับที่นี่บึงกาฬสวัสดีครับ